สวัสดีค่ะ รับชม Voice News ในช่วงเวลา 12 นาฬิกานะคะ ประจำวันพุธที่ 5 กันยายน 2555 พบกับดิฉันพัศวีทิติพรวัฒนกุลค่ะ ขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนค่ะ ได้ตรวจเช็คอุปกรณ์เตรียมความพร้อมสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพ การระบายน้ำฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการทดสอบจริงในเวลา 14 นาฬิกาค่ะด้านชาวบ้านริมคลองทวีวัฒนาก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการทดสอบในครั้งนี้ จึงขอให้ภาครัฐใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติงาน ติดตามได้จากรายงานสดของคุณสุบงกชสุขแก้วนะคะ ผู้สื่อข่าว VoiceTV รายงานสดมาจากคลองทวีวัฒนาค่ะ คุณสุบงกชเชิญค่ะ
ค่ะคุณพัศวีคะที่บริเวณคลองทวีวัฒนาแห่งนี้นะคะแม้ว่าจะมีการทดสอบการระบายน้ำฝั่งตะวันตกในเวลา 14 นาฬิกาแต่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ของทุกภาคส่วนก็ได้ทยอยนะคะตรวจสอบอุปกรณ์เพื่อให้พร้อมสำหรับการทดสอบในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ ค่ะใน ด้านนายนะคะรอยนจิตดอนประธานคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำและจัดสรรน้ำในคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.เปิดเผยว่าได้เตรียมความพร้อมเต็มที่ในการทดสอบการระบายน้ำในวันนี้ยืนยันข้อมูลทั้งหมดสามารถนำไปใช้ทำแบบจำลองเพื่อคำนวณน้ำท่วมและน้ำแล้งนอกจากนั้นยังทราบว่าคลองแห่งนี้สามารถรับน้ำได้มากเพียงใด
แต่อย่าลืมนะครับอย่างในสถานการณ์ปกติเนี่ยที่ทวีวัฒนาเนี่ยระดับน้ำสูง 80 เซนเนี่ย แต่ความที่มันไหลมาลำบากเนื่องจากคลองมันแบนราบเนี่ยระดับน้ำที่ตรงนั้นเนี่ยจะอยู่แค่ 30 เซนนะ ตรงภาษีเจริญนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมต้องใช้เครื่องผลักดันน้ำแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเครื่องผลักดันน้ำจะต้องวางยังไงถึงจะได้ประโยชน์นะฮะ
เราได้ลงไปพื้นที่ไปสำรวจนะคะก็พบค่ะว่าชาวบ้านบางส่วนริมคลองทวีวัฒนานั้นก็เห็นด้วยขณะบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะคะและก็ขอให้ภาครัฐนั้นใช้ความระมัดระวังในการทดสอบการระบายน้ำในวันนี้ ติดตามรายงานนะคะจากคุณนลินีค่ะสิริเกตนะคะผู้สื่อข่าวของ VoiceTV เพิ่งลงพื้นที่ค่ะ
ทีมข่าว VoiceTV นะคะ ลงพื้นที่ย่านเลียบคลองทวีวัฒนานะคะ เพื่อสำรวจการเตรียมความพร้อมของประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่แถวนี้นะคะ ในการเตรียมความพร้อมรับมือการทดสอบระบายน้ำของกบอ.ในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ ชาวบ้านละแวกนี้นะคะ มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการทดสอบระบบระบายน้ำของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย หรือกบอ.นะคะ โดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยกลัวว่าจะทำให้น้ำท่วมและเกรงว่าชาวไร่ชาวนาจะไม่มีน้ำไว้ใช้ในการเกษตร ส่วนกลุ่มชาวบ้านที่เห็นด้วยบอกว่าการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานจะทำให้รู้ศักยภาพการระบายน้ำและหากยังมีข้อบกพร่องเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้ทันท่วงที
ทดสอบเนี่ยเราเห็นด้วย
ทดสอบ เราเห็นด้วย
ทำไมถึงเห็นด้วย
ก็ได้รู้ว่าน้ำมันจะ
การทนรู้มาเป็นความจริงไหม
ข้างบนมันมีน้ำเยอะมันจะไหลลงไปไหมก็เหมือนเราตักน้ำ
เป็นเพราะอะไร
เทใส่รางน้ำเนี่ยเราเทข้างบนแล้วมันจะไหลลงข้างล่างไหม
เป็นอะไร
ใช่ไหมการทดสอบเนี่ยน้ำข้างบนมันเยอะมันก็ไหลลงไปทะเลได้
น้ำน้อยมันก็ไม่มา
ชาวบ้านละแวกนี้ยังคงใช้ชีวิตตามปกตินะคะ แม้บ้านจะอยู่ในที่ต่ำและอยู่ติดคลองทวีวัฒนา แต่ก็ไม่มีการนำกระสอบทรายมาวางเรียงกัน หรือว่าก่ออิฐทำคันกั้นน้ำแต่อย่างใดค่ะ ส่วนบริเวณชายฝั่งทั้งสองข้างลำคลอง ก็ไม่มีการทำแนวคันกั้นน้ำโดยกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ระหว่างปรับปรุงพื้นที่ริมคลองทวีวัฒนาทั้งสองฝั่งด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์นำกระถางต้นไม้ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวางเป็นแนวยาวเรียงต่อกัน เพื่อใช้ปลูกต้นไม้แล้วก็ใช้เป็นแนวคันกั้นน้ำโดยจะเริ่มตั้งแต่พื้นที่บริเวณปลายคลองไล่เรื่อยไปจนถึงต้นคลอง ซึ่งหากน้ำท่วมนะคะ จะช่วยชะลอน้ำได้ในระดับหนึ่ง ทั้งนี้นะคะตามกำหนดการนะคะกบอ.จะเริ่มปล่อยน้ำทดสอบระบบระบายน้ำในเวลาประมาณ 14 นาฬิกา โดยน้ำที่จะปล่อยเข้าสู่คลองทวีวัฒนาจะไม่เกิน 7 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นลินี สิริเกต VoiceTV รายงาน
ค่ะโดยการระบายน้ำฝั่งตะวันตกคลองทวีวัฒนาได้ตั้งเป้าเพิ่มอัตราการระบายน้ำของคลองให้เต็มศักยภาพนะคะตลอดแนวคลองหรือประมาณ 20 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหากดูเส้นทางการระบายน้ำจากภาพนี้นะคะก็จะพบว่าในวันนี้กบอ.ยังเพิ่มเส้นทางการระบายน้ำผ่านคลองบางไผ่และคลองบางแวกส่งต่อไปยังคลองพญาราชมนตรีสู่สถานีสูบน้ำพญาราชมนตรีด้วยนะคะและในวันนี้ค่ะตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็จะมีการวัดคุณภาพนะคะหรือว่าวัดทดสอบการระบายน้ำของฝั่งตะวันตกก่อนที่ในวันที่ 7 ค่ะจะมีการทดสอบฝั่งตะวันออกโดยเบื้องต้นจากที่เราสอบถามทุกภาคส่วนนะคะตลอดแนวคลองก็บอกว่าได้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ 14 นาฬิกาเราจะกลับมาดูกันอีกครั้งค่ะว่าวันนี้การระบายน้ำเมื่อไม่มีฝนตกลงมาจะได้ข้อมูลมากน้อยเพียงใดในการทำแบบจำลองต่อไปค่ะคุณพัศวีคะ
ค่ะขอบคุณคุณสุบงกตสุแก้วนะคะผู้สื่อข่าว VoiceTV ค่ะก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำนะคะอยู่ที่บริเวณคลองทวีวัฒนาแน่นอนนะคะว่าในเวลา 14 นาฬิกาวันนี้จะมีการทดสอบจริงกับการระบายน้ำเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะขณะที่ในส่วนของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะก็ทดสอบประสิทธิภาพระบบระบายน้ำฝั่งตะวันตกก่อนที่จะมีการทดสอบจริงในเวลา 14 นาฬิกานะคะโดยมีการเตรียมเจ้าหน้าที่ 2,000 นายรับมือหากเกิดปัญหาเพราะว่าเป็นห่วงการระบายน้ำไม่ทันหากเกิดฝนตกแต่ก็เชื่อนะคะว่าหากมีปัญหาจริงก็จะเกิดน้ำท่วมแค่การสัญจรไม่สะดวกเท่านั้นค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสั่งทดสอบระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกในช่วงเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะเพื่อทดสอบระบบและตรวจสอบการไหลของน้ำเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพโดยใช้เวลาทดสอบประมาณ 1 ชั่วโมงโดยการสั่งการเปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาที่ระดับ 50 เซนติเมตรจากนั้นได้เพิ่มเป็น 1 เมตรและเปิดลอยทั้งระบบเพื่อให้น้ำจากคลองมหาสวัสดิ์เข้าคลองทวีวัฒนาโดยมีเจ้าหน้าที่กทม.ประจำจุดเครื่องผลักดันน้ำเฝ้าติดตามการไหลของน้ำพร้อมกับรายงานทุก 15 นาทีโดยการทดสอบนี้นะคะเป็นการทดสอบระบบระบายน้ำทั้งระบบฝั่งตะวันตกเป็นครั้งแรกซึ่งก็ได้ทดสอบการควบคุมระดับน้ำคลองสายหลักเดินเครื่องสูบน้ำที่สถานีสูบน้ำคลองชักพระสถานีสูบน้ำคลองมอนสถานีสูบน้ำคลองบางกอกใหญ่สถานีสูบน้ำดาวคะนองและสถานีสูบน้ำคลองพระยาราชมนตรีและปิดประตูระบายน้ำแนวคลองมหาสวัสดิ์ ทั้งนี้การควบคุมระดับน้ำที่ปล่อยเข้าคลองทวีวัฒนานั้นนะคะจะคุมไม่ให้ระดับน้ำสูงเกิน 80 เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งก่อนเปิดประตูระดับน้ำภายในอยู่ที่ 66 เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางจากนั้นน้ำเข้ามายังคลองทวีวัฒนาแล้วจะให้เครื่องผลักดันน้ำและประตูระบายน้ำทุกจุดทำงานแต่หากเกิดฝนตกเกินค่าเฉลี่ย 30 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะก็อาจจะส่งผลระบายน้ำไม่ทันซึ่งก็จะสั่งการปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาและเร่งสูบน้ำออกแม่น้ำท่าจีนในทันทีค่ะ ทั้งนี้ในช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาในวันนี้นะคะน้ำทะเลก็จะหนุนสูงสุดอีกครั้งประกอบกับน้ำฝนและน้ำที่ไหลมาจากการทดสอบของรัฐบาลอาจจะกระทบต่อการสัญจรไม่สะดวกแต่จะเป็นเพียงการเกิดน้ำท่วมเล็กน้อยใน 7 พื้นที่เสี่ยงค่ะ
พี่น้องประชาชนนึกภาพ
โดยเฉพาะหมู่บ้านเศรษฐกิจถนนเพชรเกษมเนื่องจากเป็นพื้นที่ต่ำ
เมื่อปีที่แล้วนะครับไม่ใช่นะครับ ปริมาณน้ำที่จะเข้ามานั้นมันไม่ใกล้เคียงกับปริมาณน้ำที่เข้ามาเมื่อปีที่แล้ว ผมอยากให้ตัดภาพนั้นออกไปนะครับ แต่ว่าใน ทางกทมก็ไม่ประมาทนะครับ เพราะว่า ฝนอาจจะตกหนักก็ได้
ทั้งนี้หลังกทม.ได้จัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประมาณ 2,000 คนนะคะเพื่อให้การแก้ไขและช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีหากเกิดปัญหาโดยมีเครื่องสูบน้ำรถบรรทุกกระสอบทรายและรถสุขาเคลื่อนที่รวมทั้งหน่วยบริการเร่งด่วนประจำจุดเสี่ยงทั้ง 7 จุดด้วยค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการทดสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่ปลายน้ำซึ่งเป็นศูนย์กลางในการติดต่อสื่อสารและนำเข้าข้อมูลจากจุดต่างๆที่ซอยรางน้ำก็พร้อมสำหรับการทดสอบแล้วนะคะโดยได้มีการเชิญผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ นายสุรเจตบุญญาอรุณเนตรคณะทำงานปฏิบัติการทดสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่ปลายน้ำเปิดเผยว่าศูนย์ปฏิบัติการทดสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่ปลายน้ำซึ่งตั้งอยู่ที่สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรจะเป็นจุดศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลจากจุดต่างๆทั้งระดับน้ำอัตราการไหลของน้ำและปริมาณน้ำฝนเพื่อติดตามประเมินสถานการณ์ซึ่งเมื่อวานนะคะก็ได้มีการซ้อมย่อยด้านระบบการสื่อสารรวมถึงตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆโดยถือว่าพร้อมสำหรับการทดสอบในวันนี้ทั้งนี้สิ่งที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาค่ะ
เครื่องผลักดันน้ำนะครับ เครื่องการเปิดปิดประตูระบายน้ำ เครื่องวัดเซ็นเซอร์น้ำ เครื่องวัดความเร็วน้ำต่างๆ ก็ทุกอย่างถือว่าพร้อมนะครับ การทำงานปกตินะครับอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน เรื่องที่2ที่ทดสอบก็คือเรื่องของระบบการสื่อสาร การนำเข้าข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือเป็น หัวใจก็อยู่ที่ห้องนี้นะครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติการตรงนี้นะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ เหลืออย่างเดียวก็คือเรื่องของน้ำฝนวันนี้นะครับ จะต้องตามดูกันอีกครั้งหนึ่งตอนบ่ายนี้ แต่จากการตามดูข้อมูลพยากรณ์ล่าสุดก็พบว่าวันนี้ฝนน่าจะบางกว่าเมื่อวานนะครับ ก็อาจจะเป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่จะในเรื่องของการทดสอบการระบายครั้งแรกในประเทศไทยของวันนี้นะครับผม
นายสุรเจตกล่าวอีกนะคะว่ากรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเมื่อมีข้อมูลเตือนก็จะมีการปิดประตูระบายน้ำหยุดการทดสอบพร้อมกับเร่งระบายน้ำผ่านทั้ง3ทางก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแก้มลิงมหาชัยและแม่น้ำท่าจีนสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่ปลายน้ำในส่วนของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกก็จะเริ่มในเวลา 14 นาฬิกานะคะจะมีการเปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาเพื่อรับน้ำหัวใจ เพื่อรับน้ำนะคะหัวใจของการทดสอบก็คือบริเวณช่วงปลายคลองที่ประสิทธิภาพการระบายน้ำลดเหลือ 10 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะที่ต้นคลองประสิทธิภาพการระบายน้ำอยู่ที่ 45 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะนอกจากนี้ยังเป็นการทดสอบเส้นทางระบายน้ำที่เกิดปัญหาในปีที่แล้วที่น้ำไม่สามารถไปยังแก้มลิงมหาชัยได้ทั้งนี้นะคะนายลอยนจิตดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรและคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือว่ากยน.ก็จะเป็นประธานคณะทำงานและติดตามข้อมูลอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ด้วยค่ะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นเรื่องของเมื่อช่วงเช้านะคะศาลอาญาค่ะได้ยกคำร้องกรณีการขอปล่อยตัวของเจ๋งดอกจิกนะคะหลังจากที่ศาลเห็นว่าหลักฐานไม่เพียงพอนะคะที่จะมีคำสั่งยกคำร้องการถอนประกันตัวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวต่างประเทศกันนะคะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐค่ะขึ้นเวทีปราศัยในที่ประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตขอคะแนนจากผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้สนับสนุนนายบารักโอบามาให้ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัยค่ะ การประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะที่เมืองชาร์ลอตต์มลรัฐนอร์ทแคโรไลนาไฮไลท์ในคืนแรกอยู่ที่การขึ้นปราศรัยของนางมิเชลโอบามาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐที่ออกมาเรียกคะแนนนิยมให้กับสามีของเธอนายบารักโอบามาประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐที่ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งนางโอบามากล่าวถึงประสบการณ์ในการใช้ชีวิตร่วมกับนายโอบามามาตลอด 23 ปี และกล่าวถึงภูมิหลังของนายโอบามาที่ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาออกนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ทั้งการจ่ายค่าจ้างให้แก่ผู้หญิงอย่างเป็นธรรม การประกันสุขภาพทั่วหน้า รวมทั้งการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาเธอยังยืนยันด้วยนะคะว่าตลอด 4 ปีในตำแหน่งประธานาธิบดี แม้ว่าจะมีภาระงานที่หนักจากการเป็นผู้นำประเทศ แต่ก็ไม่ได้ทำให้นายโอบามาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เขายังคงเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่เธอนั้นตกหลุมรักเมื่อหลายปีก่อนค่ะนอกจากนี้นางโอบามายังยืนยันว่าสามีของเธอทราบดีถึงความฝันของชาวอเมริกันหรือว่าอเมริกันดรีมพร้อมกับขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงทุกคนลงคะแนนให้กับสามีของเธอผู้ยึดถือค่านิยมอเมริกันดรีมที่มุ่งมั่นทำงานหนักและมองโลกในแง่ดีมาโดยตลอดทั้งนี้สื่อมวลชนต่างก็มองนะคะว่าเป็นการสร้างจุดเด่นของนายโอบามาให้แตกต่างอย่างชัดเจนจากนายมิตต์รอมนีย์ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญของนายโอบามาแต่เธอไม่ได้กล่าวถึงนายรอมนีย์โดยตรงค่ะก่อนหน้านี้ทีมงานของพรรคเดโมแครตได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าการปราศัยของนางโอบามาจะไม่มีการโจมตีคู่แข่งของสามีของเธออย่างแน่นอนค่ะ สำหรับในการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตนะคะจะมีไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 6 กันยายน เพื่อเป็นการรับรองให้นายโอบามาและนายโจไบเดนเป็นตัวแทนพรรคในการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีต่ออีกหนึ่งสมัยและทั้งสองคนก็จะขึ้นปราศัยในคืนสุดท้ายของการประชุมใหญ่ที่เมืองชาร์ลอตต์ ทั้งนี้สมาชิกที่มีชื่อเสียงของพรรคเดโมแครตหลายคนนะคะก็ไม่ได้เดินทางมาร่วมการประชุมใหญ่ครั้งนี้เช่นนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐซึ่งก็อยู่ในระหว่างการเดินทางเยือนประเทศแถบเอเชียและตามกฎระเบียบแล้วก็ไม่ได้อนุญาตให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมใหญ่ของพรรคการเมืองเพื่อรับรองผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีขณะที่สมาชิกพรรคจำนวนมากก็ลงพื้นที่หาเสียงสำหรับการเลือกตั้งวุฒิสภาที่จะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ด้วยเช่นกันค่ะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะออกมาประกาศจะไม่ขายหุ้นบริษัท Facebook เป็นเวลา 1 ปีเต็มนะคะเพื่อใช้เวลานี้กอบกู้ความมั่นใจในหมู่นักลงทุนให้กลับมาอีกครั้งหลังจากที่ราคาหุ้น Facebook นั้นตกลงอย่างหนักในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook เว็บไซต์โซเชียลมีเดียชื่อดังเปิดเผยว่าเขาจะไม่ขายหุ้นบริษัท Facebook ที่เขามีอยู่เป็นเวลา 1 ปีเต็มค่ะ โดยนายซักเคอร์เบิร์กให้เหตุผลว่าเขาต้องการกอบกู้ความมั่นใจของนักลงทุนให้กลับมาอีกครั้ง หลังจากการประกาศดังกล่าวเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ก็ทำให้ราคาหุ้น Facebook เพิ่มขึ้น2%ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อหุ้นของบริษัท Facebook ตกลงอีกครั้ง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เหลือราคาหุ้นละ 17.55 ดอลลาร์ จากราคาเปิดตัวที่ 38 ดอลลาร์สหรัฐ โดยนับเป็นมูลค่าหุ้นที่ตกต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้ง นับตั้งแต่การเปิดขาย IPO หรือว่าการขายหุ้นต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ นายซักเคอร์เบิร์กที่มีหุ้นนะคะ ซึ่งก็มีหุ้นอยู่ในบริษัท Facebook ถึง 444 ล้านหุ้นและอาจมีการซื้อหุ้นเพิ่มอีก 60 ล้านหุ้นในอนาคต ทั้งนี้มูลค่าหุ้นที่ลดต่ำลงอย่างหนัก ก็มาจากความกลัวของนักลงทุนที่จะไม่สามารถซื้อขายหุ้นได้ในระยะการห้ามซื้อขายหุ้น จึงต้องรีบเทขายหุ้น ซึ่งก็มีระยะห้ามซื้อขายหุ้นนั้นเป็นผลจากการตั้งกฎเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเทขายหุ้นพร้อมกันเป็นจำนวนมาก ในกรณีที่มีผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทไม่ต้องการครอบครองหุ้นอีกต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้นายปีเตอร์ทีลหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็เทขายหุ้นในบริษัท Facebook เป็นจำนวนกว่า 20 ล้านหุ้น ซึ่งก็สร้างความสั่นสะเทือนต่อเสถียรภาพของบริษัทพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ฟิลิปปินส์นะคะประกาศทุ่มงบประมาณมหาศาลค่ะสำหรับการป้องกันปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในอนาคต ขณะที่รัฐสภาเมียนมาอนุมัติให้มีการจัดตั้งกระทรวงใหม่ทั้งหมด 4 กระทรวง เพื่อที่จะเสริมประสิทธิภาพการทำงานของรัฐบาล ที่กำลังรับภารกิจสำคัญในการเป็นเจ้าภาพซีเกมในปีหน้า และประธานอาเซียนในอีก 2 ปีข้างหน้าค่ะ ติดตามได้ในอาเซียนรีวิว
รัฐสภาเมียนมาอนุมัติข้อเสนอของรัฐบาลในการตั้งกระทรวงใหม่ 4 กระทรวง ภายใต้สายบังคับบัญชาของสำนักประธานาธิบดีเมียนมา พร้อมกับการยุบกระทรวงพัฒนาอุตสาหกรรม และควบรวมกระทรวงการไฟฟ้า 1 และ 2 ให้เป็นกระทรวงเดียวกัน โดยสมาชิกรัฐสภาเมียนมาคนหนึ่งเปิดเผยว่า รัฐบาลเมียนมาได้ขยายหน่วยงานภายใต้สำนักประธานาธิบดี จากเดิมที่มีอยู่ 2 กระทรวงเป็น 6 กระทรวง และมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่ทั้ง 4 กระทรวงที่เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่พลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีเมียนมากล่าวต่อรัฐสภาว่ากระทรวงที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ทั้ง 4 กระทรวงจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของรัฐบาลในด้านการเจรจาสันติภาพรวมทั้งช่วยเหลือกิจการของสำนักประธานาธิบดีโดยเฉพาะในระยะนี้ที่มีการออกกฎหมายด้านการลงทุนของต่างชาติฉบับใหม่รวมไปถึงช่วยเตรียมพร้อมบทบาทของประเทศในการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมในปี 2556 และตำแหน่งประธานอาเซียนในปี 2557
Manila.
รัฐบาล ฟิลิปปินส์ประกาศแผนป้องกันน้ำท่วมโดยทุ่มงบประมาณกว่า
Parts of this city, rescuers are busy carrying out evacuations.
780 ล้านดอลลาร์
This was the scene today in Quezon City.
หรือประมาณ 20,000 ล้านบาท หลังจากที่ฟิลิปปินส์ต้องประสบกับ
Cars submerged and rescuers using life rafts.
ภาวะน้ำท่วมหนักเมื่อ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
Some struggled against the high water,
ครอบคลุม พื้นที่บนเกาะลูซอน และอีกกว่า
packing a strong
80% ของกรุงมะนิลา
It was a similar scene in another part of metropolitan Manila,
ซึ่ง สร้างความเสียหาย เป็นมูลค่า มหาศาลโดยมีผู้เสีย ชีวิตรวมทั้งสิ้น 99 ราย
Marikina City, with rescuers trying to get people to safety, again using boats, as well as a system of ropes.
และประชาชนเกือบครึ่งล้าน กลายเป็นผู้ไร้ ที่อยู่อาศัย แผนการป้องกันน้ำท่วมของ รัฐบาลฟิลิปปินส์ประกอบด้วยการ
The water reached roughly 5 to 6 feet, nearly 2 meters in these areas, and just getting into the area is now proving to be a real challenge.
ปรับปรุงเขื่อน การ สร้างเขื่อนแห่งใหม่ การขุดลอก คูคลองและการเพิ่มจำนวนเครื่องปั๊มน้ำก่อนหน้านี้รัฐบาลฟิลิปปินส์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับ
Fast.
การขาดประสิทธิภาพ
Forecasters say the rain won't let up for at least another 24 hours.
ในการจัดการ น้ำและบรรเทาภัยพิบัติภายในประเทศ
That is not welcome news for the 12 million people in this city,
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงมะนิลาที่ มีประชากรมากถึง 15 ล้านคน
large parts of which are already underwater. Alex Solbert, CNN, Manila.
นายเหงียนเติ้นสูงนายกรัฐมนตรีเวียดนามขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีเปิดภาคเรียนใหม่ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในนครโฮจิมินห์ซิตี้ โดยเขากล่าวว่ารัฐบาลเวียดนามจะหารือให้มีการยกระดับคุณภาพการศึกษาครั้งใหญ่ของประเทศ โดยให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน มีการปลูกฝังจริยธรรมของเด็กนักเรียน และมุ่งเน้นหลักสูตรการศึกษาที่สอดรับกับความต้องการของตลาดแรงงานให้มากยิ่งขึ้นทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเวียดนามกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการศึกษาถือเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับอนาคตของประเทศ โดยเฉพาะในยุคที่ประเทศอยู่ในช่วงของการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมและความทันสมัย จึงส่งผลให้ประเทศต้องเร่งพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพสอดรับกับความเจริญของประเทศ อย่างไรก็ตามความพยายามในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของเวียดนามที่ผ่านมา มีเพียงการเพิ่มจำนวนโรงเรียนให้ทั่วถึงทั้งประเทศ แต่ในเรื่องคุณภาพการเรียนการสอนยังคงมีการพัฒนาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ช่วงนี้เราจะพักกันอีกสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงและกีฬานะคะ ทัพนักกีฬาพาราลิมปิกเกมของไทยค่ะ ก็สามารถคว้าเหรียญทองที่ 2 จากกีฬาบ็อกเชียร์ให้ประเทศไทยได้เพิ่มอีก1เหรียญแล้วนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวกีฬากันบ้างนะคะ ดาบิดเฟเรค่ะ นักเทนนิสมือ 4 ของรายการก็ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้าย ขณะที่ซาเมนธาสโตเซอร์ค่ะ ก็หยุดเส้นทางการป้องกันแชมป์หลังจากที่ตกรอบ 8 คนสุดท้ายในศึกเทนนิส US Open ค่ะ ส่วนทัพพาราลิมปิกของไทยนะคะ ก็คว้าเหรียญทองที่ 2 จากกีฬาบ็อกเชียร์ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ในช่วง Sport Focus ค่ะ
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
ศึกเทนนิส US Open กลางสลามสุดท้ายของปี ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 765 ล้านบาทที่ฟลัชชิงเมโดส มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจมีฝนตกลงมาอย่างหนักซึ่งในประเภทชายเดี่ยวรอบ 16 คนสุดท้ายดาบิดเฟเรมือ 4 ของรายการจากสเปนก็เล่นสลับสายฝนที่ตกลงมาก่อนที่จะเอาชนะริชาร์ดกาสเก้มือ 14 ของฝรั่งเศสไปได้ 3 เซตรวดสกอร์ 7-5 7-6 ไทเบรก 7-2 และ 6-4 ส่วนทางด้านคู่ของแอนดี้รอดดิกนักหวดเจ้าถิ่นกับฮวนมาร์ตินเดลปอโตรมือ 7 จากอาร์เจนตินาก็ต้องหยุดอยู่ที่การเล่นไทเบรกในเซตแรกซึ่งทางด้านรอดดิกนั้นนำอยู่ 1-0 ขณะที่คู่ของโนวัคโยโควิชมือ 2 ของรายการและแชมป์เก่าจากเซอร์เบียพบกับสตานิสลาฟวารินกามือ 18 จากสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังไม่สามารถหาผู้ชนะได้เช่นกันเนื่องจากสายฝนที่โปรยปลายลงมาโดยเป็นโยโควิชที่นำอยู่ 2-0 เกมในเซตแรก ส่วนในประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 8 คนสุดท้ายวิกตอเรียอาซาเรนกามือ 1 ของโลกจากเบลารุสพบกับซาแมนธาสโตเซอร์แชมป์เก่าจากออสเตรเลียและก็เป็นทางด้านอาซาเรนกาที่โชว์ฟอร์มสมราคามือ 1 ใช้เวลา 143 นาทีเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 2-1 เซตด้วยสกอร์ 6-1 4-6 และ 7-6 ไทเบรก 7-5 โดยจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างมาเรียชลาโปวามือ 3 จากรัสเซียหรือมาริโยงบาโตรีมือ 11 จากฝรั่งเศสที่แข่งขันกันไม่จบเนื่องจากมีฝนตกลงมาทำให้ต้องเลื่อนมาแข่งกันต่อในวันนี้โดยบาโตลี่นำอยู่ 4-0 เกมในเซตแรก การแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ 2012 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อวานนี้ทัพนักกีฬาไทยก็เก็บเพิ่มได้อีก 1 เหรียญทองและ 1 เหรียญเงินโดยเหรียญทองได้มาจากบ็อกเชียประเภททีมชายหลังเอาชนะทีมจีนไปได้ด้วยสกอร์ 10-5 สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองได้เป็นครั้งแรกในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ซึ่งนักกีฬาบ็อกเชียชุดนี้ประกอบไปด้วยวิษณุห้วยประดิษฐ์พัทยาเทศทองมงคลจิตเสงี่ยมและวัชรพลวงศาขณะที่เหรียญเงินได้มาจากประวัติว่าโฮรัมในการแข่งขันวีลแชร์เรซซิ่ง 1,500 เมตรโดยเข้าเส้นชัยที่เวลา 3 นาที 12.32 วินาทีขณะที่เหรียญทองเป็นของเดวิดเวียเจ้าภาพที่เข้าเส้นชัยด้วยเวลา 3 นาที 12.09 วินาทีส่วนสายชนคนเจนซึ่งคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันวีลแชร์เรซซิ่ง 100 เมตรก็เข้าเพียงอันดับที่ 5 เท่านั้น สรุปอันดับเหรียญล่าสุดไทยมี 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดงอยู่ในอันดับ 34 ร่วมส่วนอันดับ 1 เป็นของจีนมี 53 เหรียญทอง 39 เหรียญเงินและ 40 เหรียญทองแดงสำหรับในวันนี้นักกีฬาไทยยังคงมีลุ้นเหรียญทองจากสายสุนีจะนะในการแข่งขันฟันดาบบุคคลหญิงเอเป้ประเภท B โดยจะลงแข่งขันในรอบคัดเลือกตั้งแต่เวลา 15:50 น.ตามเวลาประเทศไทย
ผลของความขัดแย้งระหว่างรัฐและกลุ่มต่อต้านในซีเรียนะคะทำให้เด็กหลายร้อยคนสูญเสียพ่อแม่ และเด็กอีกหลายพันคนต้องขาดโอกาสทางการศึกษา และภาพนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบของสงคราม ติดตามได้ในช่วง One Picture ค่ะ
สวัสดีค่ะเนฤทัยเดชคงค่ะ ผลจากความขัดแย้งและสงครามทำให้เด็กๆชาวซีเรียได้รับผลกระทบอย่างมาก พวกเขาไม่ได้ไร้ที่อยู่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ บางคนต้องเสียพ่อแม่ รวมถึงขาดโอกาสทางการศึกษาอีกด้วย เด็กหญิงชาวซีเรียคนนี้ต้องนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่คนเดียวในค่ายอพยพเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยสงครามกลางเมืองในซีเรียซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของจอร์แดนหลังจากที่มีประชาชนชาวซีเรียกว่า 140,000 คนหนีตายเข้ามาในจอร์แดน ผลจากความขัดแย้งระหว่างรัฐและกลุ่มต่อต้านทำให้เด็กชาวซีเรียหลายร้อยคนต้องสูญเสียพ่อแม่หลายพันคนไร้ที่อยู่อาศัยและขาดโอกาสทางการศึกษา ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นส่งผลให้นักวิชาการด้านศาสนาทั่วโลกสนับสนุนให้การเจรจาพูดคุยและมีการชุมนุมเรียกร้องของประชาชนที่ตั้งอยู่ในกรอบของกฎหมายเพื่อปลดแอกประชาชนจากสงครามที่เกิดขึ้นในซีเรีย
ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวบนหน้าเว็บไซต์ VoiceTV นะคะสำนักข่าว AP ค่ะรายงานจากนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาว่าบริษัท Apple Inc. ค่ะได้เชิญบรรดาผู้สื่อข่าวร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว iPhone 5 ในวันที่ 12 กันยายนนี้ ติดตามรายละเอียดของข่าวนี้ได้นะคะใน www.voicetv.co.th ค่ะ ทั้งหมดก็คือ Voice News ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาค่ะ ดิฉันพัศวี ทิติพรวัฒนกุลพร้อมด้วยทีมข่าวทุกคน ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ